อืม โอ้ยจะสวยเนาะ เออมาเดิน
บนนี้ มันสูงกว่าแล้ว
เอ้า
ระดับน้ำทะเล
เอาไม่ได้
ตาย
ไม่เข้ากระเป๋า
อยู่ดีๆก็ทิ้งแล้วนะ
มันทำให้อากาศเบาบางครับ
อืม
เวลาเราเดิน หรือว่าเราหายใจอากาศมันจะเข้าไปไม่เต็มปอดครับ
อ๋อ
มันจะทำให้เราเหนื่อยไว
ใช่ใช่ใช่
ก็เหนื่อยทำให้เรามึนหัวด้วยครับ
อืมใช่เพราะมันเลือดมันขึ้นไปเลี้ยงไม่พอนะ
ใช่ครับผม เลือดมันก็จะสูบฉีดไม่ค่อยพอ
อ่า
เสื้อสามตัว
ไหวเปล่าไหว
มันใส่กางเกงสองชั้นเสื้อสามตัวมันเลยเหนื่อย
อ่า อ่า เดี๋ยวเดินลงไปแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็สาม
กลัวหนาว
มาเดินขึ้นไปแล้วก็เงยหน้าขึ้นมา
มีเวลาลง
ถ่ายรูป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  ตรงนั้นเลยหยุดหยุดหยุดตรงนั้นหยุดตรงนั้นเอาแล้วนวลนวลแม่แล้ว แม่แล้วเอา หันไปเนี่ยเลยดิเออหนึ่ง
ประมาณ200กว่าคนครับ
โอเคไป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 
รอนาน รอนานไหมครับ
เอียงลง
ระวังนะแม่ระวังแม่
ไม่นานเนาะ
เอียงลงทีละนิด
เขามึนนะ ดูอาการเขาหน่อยนะ
ถ้าอยู่ท้ายๆเนี่ย2 ชั่วโมงอะ
ดูอาการหน่อย
ถ้าเราเหนื่อยอะ
เออค่อยๆลงไปอย่างนั้นแหละ ยายต้องถือไม้ค้ำฝั่งนั้นสิ เออ ยายมาค้ำฝั่งนี้ยายจะค้ำทำไม ถือซ้ายมือดิ
ผมตีเลยเหรอ
เออ นั่นแหละเวลาแม่ลงแม่ก็ค้ำนั่นแหละ
มันถ่ายใช่ฮะ
ยายมาค้ำฝั่งนี้มันจะค้ำได้ยังไง เอออย่างนั้นแหละ
โอ้ย
ขออนุญาตแซงนะครับ
ได้เลยครับได้เลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
แซงนะครับ
เดี๋ยวแม่หลบก่อนหลบก่อน
หลบทางพี่กันหน่อย
เออ โอ้โหชุ่มชื่นดีจังเนาะ
เย็นสดชื่น
อืม
น้ำตกแรงนะเนี่ย ฮะ
เอาน้ำเอาน้ำ มาปีนั้นเรามากลางคืนมันเดินลำบาก
ใช่
นี่เดินไปเรื่อยๆไปใต้ไหม
ไหวไหมอ่ะ เดินไปหน่อยเดิน